เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หก ตุลาคม ที่บก.ปอท.ลุงพล นายชัยพลวิภา ป้าแตน นางสมพรหลาโพ หมอป่า นายจิรพันธ์เพชรขาว พร้อมทนายความ นายเกิดผลแก้วเกิด เดินทางเข้าพบพันตำรวจโท กิตเสนีวงศ์ ณ อยุธยา รองผู้กำกับการสอบสวน กสาม บก.ปอท ร้อยตำรวจเอกปิยวัฒน์ ปรัญญา รองสอบสวน กกสาม บก.ปอท แจ้งความกรณีมีเฟซบุ๊กหนึ่ง นำภาพลุงพลไปตัดต่อกับภาพเบื้องสูง ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดกระทำ เป็นการกระทำที่มิบังควร จึงต้องมาแจ้งความ บก.ปอท ให้สืบสวนหาตัวคนกระทำผิด มาดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบหก และดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ หรือลุงพลกับป้าแตน พร้อมทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท กรณีถูกมือดีนำรูปไปตัดต่อเชื่อมโยงสถาบัน ลุงพลเปิดเผยว่า มีเพจในเฟซบุ๊กใช้ชื่อ ลุงพลชัยพล แอบอ้างชื่อของตนเอง ไปโพสต์ข้อความและภาพตัดต่อ หมิ่นสถาบันเบื้องสูง จนสร้างความเข้าใจผิด ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งจากการตรวจสอบย้อนหลัง เพจดังกล่าวมีพฤติกรรมดังกล่าวมาแล้ว สองเดือนแล้ว แจ้งข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ นำข้อมูลอันเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ และประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ที่สถานีภูธรวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ในส่วนคดีน้องชมพู่ ลุงพลยังบอกว่า การแถลงข่าวของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ผ่านมายังมีความคลุมเครือ ไม่มีความชัดเจน ทำให้ตนยังไม่พ้นจากข้อครหา โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนและหลังเกิดเหตุ จึงอยากให้ตำรวจไปสอบพยานเพิ่มเติม โดยเฉพาะบิดามารดาและพี่สาวของน้องชมพู่ และถ้าหากตำรวจมีความประสงค์ที่จะให้ตนเองเข้าเครื่องจับเท็จ ก็ยินดีให้ความร่วมมือ เพราะอยากให้จับกุมคนร้ายได้เสียที มาต่อที่ฝั่งป้าถอนนะคะ เพจอย่าหาธรรมก็ได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดว่า จากที่จะต้องออกมาแก้ตัว ยกมือไหว้ บอกเพจใส่ร้าย ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นพูดว่า ไม่ต้องส่งเงินส่งของให้แล้ว พอแล้ว กล้าหรือเปล่า เวลาพูดอ่ะ มองกล้องด้วย เพราะอยากเห็นสายตา ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ต้องมีคนที่ออกมาปกป้องสิ ไม่ใช่มีแค่ไอ้พวก YouTube ที่ทำตัวเป็นปรสิตเหมือนกัน เฉพาะบางช่อง เวลาเสพข่าวช่วยเปิดกะโหลกด้วยว่า ถ้าไม่จริง คนที่เป็น เอฟ ซี ทำไมไม่ออกมาปกป้อง สมองไม่ใช่มีแค่ขั้นหู ส่วนมากพวกที่ด่า ก็ไม่เคยส่งอะไรให้หรอก ดีแต่เกียนนั่งพิมพ์ด่า ช่วยไปงั้น ตลกจริงๆ ไม่จริง ทำไมหล่อนต้องโทรไปฟ้อง คนที่ไปอยู่นั่น หลายเดือนจ๊ะ หล่อนร้อนตัวทำไม พวกช่องที่เอาเรตติ้งยอดวิว ไปซ้ำอีกคนด้วยสิ อย่ามาละครจกตา หลายคนเขาเห็น พวกคุณไลค์แล้วขี้ขอ เขาก็สะอิดสะเอียนเต็มทน คอยสุมไฟให้บอใบไม้ อย่าคิดว่าเราไม่รู้นะ เดี๋ยวถ้าไม่เลิก ออกมาเล่นละครลิง จะแหกให้แผลเน่าเลย และเห็นมีเรื่องกล้วยจะเล่าให้ฟัง มีอยู่วันหนึ่งนางขายหวีละสี่สิบ ทีนี้ป้าก็บอกว่าจะขายทำไมแพง เราอยู่บ้านป่า สิบห้ายี่สิบบาทก็พอ ไม่พอใจจ้า เก็บของปิดร้าน กวนไหมล่ะ ไม่ต้องถามนะ ว่าใครเล่าให้ฟัง คิดเอาเอง โดยเพจอย่าหาธรรมได้เอาข้อความของชาวโซเชียลมาโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่า เอาเป็นว่าพอนะ ไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว มีคนหาว่าเราสร้างความแตกแยก จบค่ะจบ โลกเปิดกว้างเพื่อการแสดงความคิดเห็น คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอป่า ก็ได้มีการตอบว่า ยืนยัน ลุงป้าเฉยล่ะ เตือนแกหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ลุงไม่ป้องแล้ว ไม่มีซ้ำจากลุงเลยครั้งนี้ คือลุงเตือนสองป้าหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ปล่อยตามกรรม ถามให้แล้วค่ะ เพจยาหาธรรมก็เลยได้ตอบกลับ บอกว่า จิกหัวพวกบอกเราใส่ร้ายมาอ่าน เราเห็นพี่ฟ้ามาตอบอยู่แวบๆ ไปอ่านเอาเองอย่างโง่ดี แต่อย่าบอกโดนรังแก พวกที่ดักดานอยู่ไม่สงสัยบ้างหรือว่าทำไมเขาเอาพี่ชาย พี่สาว พ่อแม่เขามาเฝ้าบ้าน เพราะชอบมีคนนิสัยไม่ดี เดินเข้ามาบ้านเขา ไปหยิบเอาของไง แล้วตัวเองก็มาเลิกลักบอก YouTube ว่า เขากลัวคนแปลกหน้า เอาหลักฐานนั่นนี่ไปวาง ตื่นสิ กูขยายความให้ขนาดนี้ คุณน้ำฟ้าก็เลยตอบอีกว่า จริงค่ะ ฟังจากลุงป้า ครั้งนี้ลุงไม่ออกมาปกป้อง พอแล้วหลายครั้งค่ะ คนสัมผัสจริงๆ ไม่ผิวเผินจะรู้ ลุงถึงต้องให้พ่อ หรือพี่ชายมาเฝ้าบ้าน ขอบคุณช่องจิมมี่ เรื่องจริงที่ช่วยเป็นตา ให้กับลุง และดูแลที่บ้านลุง พรุ่งนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุงกลับกกอกละค่ะ ถ้าแกยอมรับความจริง แล้วไม่มีหลักฐานส่งลุงป้า ให้ไม่สบายใจ ก็ไม่แตกคอแน่นอนคนสวย แกต้องเป็นเพื่อนที่หวังดีจริงใจ รับรองไม่มีแตกคอแน่นอน แต่ก็อยู่ที่แกว่ารับความจริงให้ได้ก่อน ลุงต้องการแค่นี้ ขณะพิมพ์ถามลุงด้วยนะ หม่ำข้าวกันอยู่ ชาวโซเชียลท่านอื่นก็มาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ลุงเขาไม่พูดอยู่แล้ว เพราะเห็นแก่เพื่อน แต่สังเกตเอาแล้วกันว่า เปลี่ยนไป วันที่เทดินเทกวดลงบ้าน เห็นแต่แม่ค้าคนอื่น ลุงช่วยเกี่ยขนาดลุงไปยกร้านส้มตำขยับมา ยืนตรงนั้นสองคน ยังไม่ช่วยยกเลย น้ำใจเพื่อนเนาะ วันที่ตรวจหวย ลุงนั่งลุ้นหน้าจอ ยายรอนั่งตรงนั้นได้แต่ทำหน้างอยๆ แล้วเดินออกมา ยูทูบเบอร์ถามว่าป้าเป็นไร แกทำยิ้มกบเกลื่อน ไม่เคยลงพื้นที่ แต่เอามาด่าเอามาว่ามั่วๆ ช่องเขาว่าแอดงี้ แล้วทุกวันนี้นะ หลายบ้านก็โดนปั่น โดยยูทูบเบอร์ เปิดโฮมสเตย์กันยกใหญ่ ล่าสุดบ้านคุณยาย สามร้อยบาทต่อคน ต่อคืน มีอาหารให้มื้อเดียว นอนรวมๆกัน ด้วยธุรกิจเกิน YouTube พารีวิวเข้าทุกบ้าน เราคิดว่าน่าเกลียดตั้งแต่ก่อนแอดออกมาแหละ ออกมาแหกล่ะ เห็นเห็นอยู่ ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างโดยไม่ดู เรายังว่าดีเหมือนกัน ที่แอดพูดเรื่องนี้ เหรียญมักมีสองด้านเสมอ หลังๆแต่งตัวเก่งขึ้นเยอะ ดูจากแววตา หาความจริงใจยาก คนจะจริงไม่จริงต้องดูกันยาวๆ ถ้าป้าป้าทั้งสองไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น เราคอยดูชีวิตของป้าทั้งสอง หลังจากนี้กันเนาะ ก็ต้องดูดูกันไป อะไรเป็นอะไร แผนหลายคนซ้อนแผน ซ้อนของแผน ฮ่าฮ่าฮ่าปั่นแผน จะว่าไปก็จริงนะ ไม่ค่อยเห็นป้าสองคนทำประโยชน์ให้ลุงพลเท่าไหร่ นอกจากขายส้มตำและรับแขกรับของแล้วกลับบ้าน ซึ่งก็เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ก็อภัยและดูแลกันไปนะคะ อย่าผิดใจกัน เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามมันจะเฮฮา ไม่ได้ขี้ขอแค่คิดว่า อันไหนที่คนให้ลุงมาเยอะ คือต้องเอามาแบ่งกัน อีป้ากาว แอดมึงรีบจัดให้จอดหน่อยสิ เริ่มลำไยสองป้าล่ะ คือเป็นตะหน่ายแท้ เซาเซาเด้อป้า ป้าเอ๋ย ถ้าคนเขาสิให้ เขาให้เอง อย่าไปหาไปหาขอเขานะ ไม่ใช่เปรตขอส่วนบุญ